ครับ สวัสดีครับท่านประธานศูนย์ท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษาคุณครูและบุคลากรทุกคนครับรวมทั้ง คณะกรรมการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการสอบไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสนามสอบคณะกรรมการกลางนะครับกรรมการคุมสอบหรือว่ากรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ผู้ประสานงานอื่นๆอาคารสถานที่ด้วยแล้วแล้วก็คุณครูที่รับส่งนักเรียนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจาก พลังของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันทำให้การสอบครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีเด็กบางกลุ่มเด็กบางคนที่พลาดจากการสอบครั้งนี้ครับ ทางสำนักทดสอบของสพทนะครับก็จะมีการเตรียมข้อสอบที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน โดย ก็จะให้ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับแล้วก็คุณครูที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ไปติดตามเด็กเหล่านั้นให้เข้ามาทดสอบกันทุกคนครับเพื่อที่จะได้เป็น ผลจากการสอบแล้วก็ได้เทียบเคียงถึงความต่างหรือถ้าเทียบเคียงกับตัวเองในการที่จะเข้าสู่ ในระดับการสอบครั้งต่อไปหรือในการที่จะเตรียมตัวไปสอบในระดับที่สูงขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ทางกระทรวงศึกษาธิการโดยสพท แล้วก็สำนักทดสอบของสพทได้สื่อสารมาก็ถึงฝากให้ท่านผอ.สถานศึกษาทุกคนได้เตรียมการครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันขอบคุณทุกคนที่ได้ทำให้การสอบของเราสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ เรายังมีภารกิจอีกหลายอย่างที่เราจะต้องเตรียมกันต่อไปไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที อาร์ ที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมพิซซ่านะครับซึ่งจะสอบเดือนสิงหาคมก็ทุกอย่างเป็นฐานในการที่จะไปสู่การสอบพิซซ่า พิซซ่าเป็นฐานในการที่จะพัฒนาประเทศเพราะว่า บริษัทห้างร้านหรือส่วนต่างๆในระดับต่างประเทศระดับนานาชาติที่เขาจะมาลงทุนประเทศไหนก็จะดูคุณภาพของประชากรเป็นหลัก คุณภาพของประชากรสิ่งที่ดูได้ง่ายที่สุดคือคะแนนสอบพิซซ่าฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ให้ความสำคัญกับพิซซ่าครับโดยวางฐานจาก O-NET เอ็น ที อาร์ ที แล้วก็การสอบในระดับต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการกระบวนการคิดครับกระบวนการคิดการวิเคราะห์การใช้ภาษาที่จะเป็นฐานต่อไปครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปฏิบัติหน้าที่ขอบคุณครับ